โอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนเงินออกไปนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับรอไม่นานนะครับ เงินเข้าทันทีนะยอดนี้นะครับ 90.17 สตางค์นะครับผมเป็นค่าเงินบาทไทยนะครับที่แปลงค่าจากยอดBTC ของเรานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของกระเป๋า Coinbase นะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับในส่วนของแอป Game and Win นะครับผมในส่วนของค่าย Givvy นั่นเองนะครับแอปนี้ก็สามารถทำฟรีได้นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะครับพร้อมกับ ลิงก์ในส่วนของการถอนเงินด้วยนะครับเพราะว่าตัวแอปเนี่ยมันไม่สามารถถอนเงินผ่านตัวแอปได้แบบโดยตรงนะครับเราจะต้องเข้าไปหน้าเว็บของแอปนะแล้วก็ทำการถอนเงินนั่นเองนะครับสำหรับการสมัครของแอปอื่นๆนะครับที่เหลือเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะผมจะแนบไว้ให้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับมันมีทั้งหมด6แอปนะของค่าย Givvy นะลองเข้าไปสมัครเข้าไปใช้งานกันได้ถอนเงินได้ทุกแอปไม่ต้องลงทุนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปถอนเงินกันเลยนะครับผมสำหรับ เว็บการถอนเงินนะครับก็คือเว็บนี้เลยนะครับ Givvy นะครับผมก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะก็การเข้าสู่ระบบนะครับมี2ช่องทางให้เลือกนะครับก็มี Facebook Google นะครับสามารถเลือกการสมัครได้เลยนะครับก็คือให้เราเข้าสู่ระบบตามแอปที่เราสมัครนะครับแอปไหนเราใช้ Facebook เราก็เข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับถ้าเป็นแอปที่เราเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับก็ให้เราล็อกอินผ่าน Google นั่นเองนะครับแค่นี้ง่ายๆนะครับโอเคครับผมก็เข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับ Givvy นะ ก็เข้ามา ถอนเงินได้เลยนะครับเมื่อเรามีคะแนนหรือว่า อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะให้ดูในส่วนของแอปก่อนนะครับผมก็คือแอปแต่ละแอปเนี่ยมันค่ายเดียวกันทั้งหมดนะ ทั้ง4แอปนะครับผม1 2 3 4เนี่ยก็คือคะแนนที่เราเล่นทุกแอปนะครับจะรวมเป็น1เดียวนะครับผมก็คือจะไม่แยกคะแนนกันนะครับสมมุติว่าเราเล่นเกมฟาร์มนะครับคะแนนมันก็จะรวมให้ทั้งหมดที่เหลือนะครับผมเป็น1นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับผมก็คือ ระดับหรือว่าเลเวลที่เราเล่นเกมนะครับ ในแอปเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของค่า XP นะครับในการเลื่อนเลเวลหรือว่าเลื่อนระดับนะครับ การเลื่อนเลเวลนะครับเราจะได้รับคะแนนนะครับอยู่ที่100ต่อ1เลเวลนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับ100เหรียญทองนะครับตามเลเวลเลย26 27 28 29ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆแค่นี้เองนะครับ แล้วก็เล่นได้เรื่อยๆเก็บเรื่อยๆได้เลยนะครับผม สำหรับการแลกเปลี่ยนนะครับก็ให้เรากดไปที่3ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับก็ให้เรากดไปที่การแลกเปลี่ยนนะครับที่เป็นลูกศรนะตรงนี้ แลกเปลี่ยนคะแนนเหรียญทองนะครับเปลี่ยนเป็นเงินก่อนนะครับผมเปลี่ยนเป็นเงินก่อนนะครับตอนนี้นะครับผม คะแนนนะครับมีโปรโมชั่นอยู่ก็คือจะใช้คะแนนอยู่ที่ 145 คะแนนนะครับผมแลกเปลี่ยนเป็น 0.01 ปอนด์นะครับผมค่าเงินปอนด์เนี่ยจะแพงที่สุดนะทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการแลกเปลี่ยนในส่วนของแอป Play and Earn ให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีคะแนนอยู่นะครับคะแนนตรงนี้ไม่พอนะเพราะว่าผมใช้แลกของอีกหนึ่งแอปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดบวกตรงนี้นะครับผมกดบวกนะครับถ้าเรามีคะแนนเยอะก็ให้เรากดบวกเพื่อที่จะ ใช้คะแนนทั้งหมดที่เรามีนะครับแล้วก็กดแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับยอดเงินเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับผม กดแลกไปเลยโอเคนะครับผมเราก็ได้ทำการแลกเสร็จเรียบร้อยแล้วกากบาทปิดได้เลยนะครับคะแนนเนี่ยถูกตัดไปเรียบร้อยยอดเงินอยู่ที่ด้านบนนะครับเห็นไหม 1.96 ปอนด์นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการถอนเงินนะครับให้เรากดไปที่3ขีดด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็เลือกไปที่คำว่าถอนนะสำหรับของใครนะครับที่ไม่เป็นในส่วนของภาษาไทยนะครับก็ให้เราใช้ผ่านตัว Google Chrome นะเพราะว่ามันจะแปลเป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับ การถอนเงินนะครับมี 7 ช่องทางให้เราเลือกถอนนะครับมี Coinbase นะครับ Binance Amazon Payeer Litecoin PayPal แล้วก็ อันสุดท้ายเนี่ยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับไม่คุ้นชื่อแล้วก็ไม่เคยรู้จักเลยนะ ก็คือตัวเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยนะครับผม ไม่รู้ว่ามันใช้งานอย่างไรนะแต่การถอนเงินนะครับผมแนะนำให้ถอนผ่าน Coinbase นะครับเพราะว่าถอนปุ๊บเงินจะเข้า Coinbase ทันทีนะครับไม่ต้องรอนะครับผม ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 0.16 GBP นะครับถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับ Coinbase เนี่ยเราสามารถเก็บได้หลายสกุลเงินนะครับแต่การถอนของแอปนี้เนี่ยมันจะเป็นค่าเงินของ BTC หรือว่า Bitcoin นะครับ ราคา Bitcoin ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างสูงนะอยู่ที่ประมาณ 1,800,000 บาทไทยนะครับ สำหรับ Binance นะใครที่อยากถอนเข้า Binance ก็ถอนได้นะครับก็คือขั้นต่ำ 0.81 GBP นะครับแต่เงินจะเข้าภายใน 3 วันนะครับ3วันทำการนะครับผมไม่เหมือนกับ Coinbase นะครับถอนปุ๊บจะเข้าเลยนะPayPal นะครับ PayPal ก็ 3 วันทำการนะครับค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.81 นะครับผม Litecoin นะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.81 GBP นะครับ2วันทำการนะใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินของ Litecoin Bitkub Satang Pro Binance Coinbase Faucet Pay Bitazza Zipmex นะครับได้หมดนะที่มันเก็บเหรียญ Litecoin ได้นะครับใช้กระเป๋าไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับผมจะถอนไปที่ Coinbase นะครับผมเพราะว่ามันเข้าเร็วนะไม่อยากรอนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับเป็นอีเมลของบัญชี Coinbase นะใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับใช้อีเมลในการรับเงินอีเมลเนี่ยก็คืออีเมลที่เราเข้าสู่ระบบของ Coinbase นะครับกรอกลงไปแล้วก็กรอกยอดเงินด้านล่างนะครับที่เราจะถอนนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเรากรอกยอดเงินของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดถอนได้เลยนะครับผม เมื่อเราถอนนะครับ ก็จะขึ้นสถานะแบบนี้นะครับ ผมความสำเร็จนะครับ ก็ ถอนปุ๊บเงินจะเข้าทันทีนะครับ ไม่รอนานนะครับ ผมโอเคกากบาทปิดไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่อีเมลนะครับ ในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเราถอนเงินเข้าไปในส่วนของ Coinbase นะครับเขาจะมีอีเมลแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราได้ทำการถอนเงินออกไปนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ รอไม่นานนะครับ เงินเข้าทันทีนะ ยอดนี้นะครับ 90.17 สตางค์นะครับผมเป็นค่าเงินบาทไทยนะครับ ที่แปลงค่าจากยอดBTC ของเรานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของกระเป๋า Coinbase นะครับผมโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของกระเป๋า Coinbase เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทุกครั้งนะครับ ถ้ามีเงินเข้ากระเป๋า Coinbase นะครับ ให้เราสังเกตด้านบนนะจะมีรูปกระดิ่งนะครับ เป็นเลข1ตรงนี้เป็นการแจ้งเตือนนะครับ ยอดที่เข้ามาล่าสุดก็ 90.17 บาทนะครับ ผมยอดนี้เลยนะ ที่ได้ทำการถอนออกมานะครับ ของค่าย Givvy เนี่ยผมถอนมาหลายแอปเลยนะครับ ผมนี่นะฮะจะเป็นค่าย Givvy LTD นะครับผมเนี่ยนี่เป็นค่ายของเขานะครับ จะขึ้นแบบนี้เนาะในแต่ละแอปเนี่ยก็จ่ายเงินจริงทุกแอปนะครับ ทั้งหมด 6 แอปนะครับ ผมได้รีวิวไว้หมดแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ สมัครฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทุนนะครับ ผมก็ตามนี้นะครับ จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับผมถ้าใครชอบการหาเงินฟรีแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ